สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะฮะสวัสดียามเย็นวันนี้นะครับ วันนี้ยามเย็นนะครับน้องนะครับมีพระเครื่องนะครับมาแบ่งปันให้พี่ๆนะฮะได้รับชมกันนะครับ ถ้าหากชอบถูกใจรายการไหนนะพี่นะวันนี้นะครับมารับชมกับผมนะฮะไปพร้อมๆกันพี่ชายนะครับบอกเลยว่าถูกใจพี่ๆแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะมีนะครับพระศิวลีนะครับมาอัปเดตให้พี่ๆนะฮะและก็หนุมานโชคเหนือเมฆรายการลงยานะครับรายการลงยานะครับวันนี้เข้ามา2รายการพี่นะครับซึ่งจะเป็นรายการที่หายากมากพี่นะกับพระหุรมานหรือหนุมานโชคเหนือเมฆฮะ วันนี้ครับมารับชมไปพร้อมๆกันพี่ชายนะครับถ้าหากชอบถูกใจ รายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากนี่ฮะพระหุรมานหรือหนุมานโชคเหนือเมฆกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะ มาฮะรายการที่1เลยฮะนี่ฮะ รายการที่1ครับมาเป็นเนื้อทองแดงฮะ นี่ฮะเนื้อทองแดงแรงฤทธิ์ครับ เลข code number นะฮะ2089ครับ2089ครับราคาเดิมพี่นะฮะรายการลงยาจะหายากนะ รายการนี้แบ่งปันให้พี่นะฮะ350 บาทราคาเดิมพี่350 บาทราคาเดิมพี่รายการที่1ฮะ ต่อมารายการที่2นะครับรายการที่2จะเป็นลงยาม่วงอีก1รายการฮะลมดำลงยาม่วงอีก1รายการเลข code number 2314ครับ2314ฮะรายการนี้350 บาทนะครับรายการนี้350 บาทนะพี่นะได้มาเพียงแค่2เหรียญเท่านั้นพี่นะครับหายากมากพี่นะนี่ฮะหายากไม่เท่าไหร่ฮะต้องต่อราคามาให้พี่ๆอีกนะ เพ <laughs> ราะไม่อยากเปิด ราคาสูงกว่านี้พี่นะครับอยากมาแบ่งปันให้พี่ๆครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับก็เป็นหนุมานนะฮะแผงฤทธิ์อัปเดตนะครับตอนนี้เหลือหนุมานแผงฤทธิ์เหลืออยู่3องค์สุดท้ายนะครับเหลืออยู่3องค์สุดท้ายครับมาองค์นี้ฮะ องค์ที่3เนี่ยเลข code number นะฮะ1015 1015ครับรายการที่3นะครับรายการนี้1015นะครับเหลืออยู่3องค์สุดท้ายนะครับ ต่อมาครับรายการเนี่ยไอ องค์ละนะฮะองค์ละ300 บาทเหมือนเดิมนะฮะ นี่ฮะต่อมาองค์ที่4ครับ องค์ที่4เลข code number นะครับ2853นะครับ2853นะครับนะองค์นี้ก็300 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งฟรีเหมือนเดิมฮะนะฮะรายการนี้ฮะนะฮะตีไปพี่ค่าจะส่งก็60-70ละนะครับนะเหลือองค์ละ210 บาทนะ ไม่แพงนะพี่นะไม่แพงเลยนะครับนะลองคิดดูนะครับน้องรวมจะส่งให้แล้วนะพี่นะจะส่งฟรีทุกรายการฮะรายการนี้รายการที่4ครับ300 บาทนะครับ ต่อมาองค์สุดท้ายของรุ่นนี้ฮะมีมาแค่3องค์นะพี่นะอัปเดตจาก EP ก่อนนะฮะรายการนี้รายการที่5นะครับรายการที่5เลขโค้ดเบอร์280นะฮะ2802ฮะนะฮะน้องลืมแจ้งเลยรุ่นนี้นะครับเป็นรายการนำเลิกนะ เป็นรายการนำเลิกและที่สำคัญรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนปอกลูกปืนฮะ เนื้อมหาชนวนปอกกระสุนหรือปอกลูกปืนเนี่ยพี่นะฮะ รายการนี้รายการที่5ครับเหมือนเดิมพี่ชายนะครับองค์ละ300บาทนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปนะครับขอมาอัปเดตกันต่อนะฮะ อัปเดตกันต่อที่นะฮะพระศิวลีฮะนี่ฮะมาอัปเดตพระกันต่อครับเป็นพระศิวลีนะครับ พระศิวลีครับขอนำเสนอรายการแรกฮะ มาเป็นเนื้อทองเหลืองซาตินฮะ เนื้อทองเหลืองซาตินเลขโค้ดเบอร์147นะครับงานรุ่นสิริมงคลนะครับ เป็นพระศิวลีพิมพ์นั่งครับนะรายการนี้แบ่งปันที่220บาท220บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7นะครับนะเมื่อกี้ทองเหลืองซาตินใช่ไหมมากันต่อที่ทองแดงซาตินฮะ รายการนี้ทองแดงซาตินนะครับเลข code number หมายเลข73แต่รายการนี้เป็นรายการเซอร์ไพรส์พิเศษได้ต่อ9รอบฮะ องค์นี้ขอ250บาทต่อ9รอบพี่นะ250บาทต่อ9รอบพี่ชายนะครับรายการที่7นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับจะเป็นรายการที่8ครับ <coughs> รายการที่8มาเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งไม่ตัดปีกฮะ มาเป็นทองแดงผิวลุ้งไม่ตัดปีกครับนะฮะถือว่านี่ครับเป็นอีกเนื้อนิยมฮะเลข code number นี่ครับนะเลขสวยด้วยหมายเลข8เลขรวยครับนะแล้วที่สำคัญต่อ9รอบฮะ ต่อ9รอบฮะรายการนี้นะฮะเลข code number หมายเลข8เลขสวยนะฮะรายการนี้ผมขอแบ่งปันที่280บาทนะแล้วมีอยู่องค์เดียวด้วยนะฮะแล้วมีอยู่องค์เดียวด้วย280บาทพอพี่เลข8ต่อ9รอบครับนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับมาเป็นเนื้อทองแดงโบราณกันบ้าง เนื้อทองแดงโบราณกันบ้างหน้ากากชุบทองฮะเนื้อทองแดงโบราณหน้ากากชุบทองฮะ เลข code number หมายเลข63รวมกันได้9ครับนี่ รวมกันได้9ครับรายการนี้เอาไป240บาทนะครับ240บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่9ต่อมารายการที่10นะมาเป็นเนื้อทองแดงโบราณกันบ้าง มาเนื้อทองแดงโบราณกันต่อฮะรายการที่10เนื้อทองแดงโบราณลงยาจีวรนะฮะ ต่อ9รอบด้วยเลข code number เลขสวยฮะ100ฮะเลข code number หมายเลขสวยครับ100พี่รายการนี้เอาไป220บาทจับคู่นะฮะจับคู่นะฮะองค์ไหน220บาทจับคู่ได้เลยนะครับผมคิดเพียงคู่ละ 350 บาทนะฮะเฉพาะ EP นี้เท่านั้นนะฮะคู่ละ350 บาทใครไวใครได้แยกเดี่ยว220 บาทพี่ชายนะครับรายการที่10ฮะ ต่อมา11นะครับนางเนื้อทองแดงโบราณกันต่อนะครับรายการเดียวกับเมื่อสักครู่กับเลขโค้ดองค์นี้หมายเลข24ครับแต่เมื่อกี้นะครับนะตอก9รอบนะองค์นี้ไม่ตอกนะฮะเอาไปพี่นะราคาเท่ากันนะ220นะอยู่ที่พี่ชอบถูกใจองค์ไหนจัดมาพี่เอาเงี้ยผมว่าให้องค์นี้เป็นแค่200พอนะองค์นี้200บาทพอพี่นะฮะรายการที่11ครับ ต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่12 12ครับนะมาเป็นเนื้อมหาชนวนดีกว่านะฮะ12มาเป็นเนื้อมหาชนวนกันต่อดีกว่านี่เนื้อมหาชนวนลงยาจีวรครับเลขค้นเบอร์172ครับเอาไป200พี่เอาไป200จับคู่350บาทนะครับต่อมาครับเป็นเนื้อมหาชนวนกันต่อฮะ รายการเดียวกับเมื่อสักครู่ครับนะองค์ละ200บาทเหมือนกันครับสำหรับรายการที่13เลขค้นเบอร์197นะเอาไปพี่ชายนะครับ200บาทนะครับรายการที่13ต่อมารายการที่14เนื้อมหาชนวนอีกหนึ่งรายการแต่องค์กรนี้หน้ากากทองระฆังโอ้โหพี่ดูตรงบัวฮะผิวลุ้งๆสวยๆเลยฮะเลขโค้ดเบอร์34ครับโอ้โหเอาไปพี่ชาย250บาทพอ250บาทพอพี่โอ้โหงามๆครับ ต่อมาครับรายการที่15นี่ครับนะมาลุยกันต่อกันเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะฮะเนื้อทองแดงผิวลุ้งรายการที่15มาเป็นรายการนี้ครับเนื้อทองแดงผิวลุ้งลงยาจีวรเลขโค้ดเบอร์95นะฮะ94 95 5นะฮะรายการนี้เอาไป200บาทนะครับเอาไป200บาทพี่ชายนะครับรายการที่15ต่อมารายการที่16รายการนี้ก็ลุ้งเลยฮะลุ้งสวยๆเหมือนกันครับกับเนื้อมหาชนวนหรือเปล่าพี่ด้านหลังเหลืองๆนะเลขโค้ดเบอร์9รอบฮะนะฮะเลข9รอบนะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข58ครับรายการนี้เอาไป220บาทพอนะครับ220บาทพอพี่ชายนะฮะสำหรับรายการที่16ฮะ ต่อมารายการที่17ครับโอ้โห17นะฮะสวยไม่แพ้กันกับเนื้อทองแดงผิวลุ้งหน้ากากทองระฆังครับเลขโค้ดเบอร์103เลขโค้ดเบอร์103รายการนี้เอาไป250บาทเหมือนเดิมพี่นะ250บาทเหมือนเดิมครับพี่ชายรายการที่17ครับ ต่อมาครับมาเป็นรุ่นถัดไปครับนะรายการถัดไปเป็นรายการที่18ฮะ ครับเดี๋ยวขอมาอัปเดตนะฮะพระสมเด็จรุ่น2กันอีกนิดเดียวฮะมาฮะ รายการ18นะครับก็จะเป็นนะฮะพระสมเด็จนะฮะเสา5นะครับรุ่นปี64นะครับเป็นของหลวงปู่มหาศิลาเป็นพระผงสมเด็จเสา5พระผงเนื้อเก่าครับรายการนี้นะครับนะนี่รายการที่18ฮะขอ350บาทราคาเดิมพี่รายการที่18นะครับ ต่อมารายการที่19นะครับ19นะครับองค์นี้นะนี่ฮะพี่ดูนะครับรุ่นเดียวกันแต่พี่ดูนะชอบถูกใจองค์ไหนนะครับนะตำหนิแบบไหนลองเลือกดูนะครับรับประกันการันตีแท้นะฮะ นี่ฮะ มีมาแค่4อัปเดตนะครับอัปเดตนะไม่ได้มีมาใหม่ฮะอัปเดตนะฮะเหลืออยู่4องค์สุดท้ายนะครับรายการนี้รายการที่19ต่อมาครับองค์ที่20ฮะ รายการที่20ครับพี่นะครับนี่องค์นี้นะนี่ฮะลองเลือกดูราคาเท่ากันพี่350บาทยกคู่600ฮะนี่รายการที่20นะครับ ต่อมาครับรายการ21นะฮะรายการ21นะครับรายการนี้ฮะ นี่ฮะ รายการนี้รายการ21นะครับนะนี่ฮะ นี่ฮะสวยๆเลยพี่ชายนะครับลองเลือกดูนะฮะ นี่ฮะวันนี้มีมาให้พี่นะครับนะ21รายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกชมดูนะให้พี่นะฮะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับทักมาได้เลยนะครับนะสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ